ค่ะ ใบกระท่อมถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ามาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทำให้มีการขายใบกระท่อมในท้องตลาดไม่ต่างจากผักสดทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะพามาดูสรรพคุณทางยาของใบกระท่อมที่มีมากมายจนเราคิดไม่ถึงกันเลย กระท่อมเป็นพืชพื้นเมืองของไทยและมาเลเซียค่ะโดยมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและกึ่งร้อนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงทวีปแอฟริกาเติบโตได้ดีในพื้นที่ชุ่มชื้นชอบความชื้นสูงและชอบแดดปานกลางโดยพื้นที่ปลูกกระท่อมในไทยจะเป็นโซนภาคใต้เช่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส สรรพคุณทางยาของกระท่อมถ้าหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะช่วยบรรเทาอาการไม่สบายได้หลายอย่างเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นรักษาอาการติดเชื้อในลำไส้เช่นท้องเสียท้องร่วงในตำรับยาโบราณเขาจะใช้ใบกระท่อมสดหรือใบแห้งเคี้ยวสูบหรือชงกับน้ำดื่มรักษาอาการติดเชื้อในลำไส้บรรเทาอาการท้องเสียท้องร่วงสอง บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะถ้าหากใช้กระท่อมในขนาดต่ำเนี่ยจะช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้เนื่องจากฤทธิ์ของกระท่อมจะไปช่วยกดความรู้สึกปวดเมื่อยเนื้อตัวได้ช่วยทำให้มีความอึดได้มากขึ้น สาม บำรุงกำลังช่วยให้ทำงานได้นานขึ้นจะบอกว่ากระท่อมเป็นยาโดปก็คงจะไม่ผิดนักนะคะเพราะพืชชนิดนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์เพิ่มพละกำลังกระตุ้นร่างกายให้อดทนต่องานหนักทนแดดได้นานขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานอึดขึ้นในขณะที่จะไปลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วยแต่ทั้งนี้ก็ต้องใช้กระท่อมในขนาดต่ำนะคะอย่าลืม สี่ แก้ปวดได้ดีกว่ามอร์ฟีนค่ะใบกระท่อมเขาจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าไมทราไจนีนที่จะพบในใบกระท่อมไทยสูงถึงร้อยละหกสิบหกสารชนิดนี้เนี่ยเป็นสารจำพวกอัลคาลอยด์ออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางเช่นเดียวกันกับยาเสพติดกลุ่ม แอล เอส ดี และยาบ้าเพราะฉะนั้นก็เลยมีฤทธิ์ระงับความเจ็บปวดกระตุ้นความรู้สึกเคลิ้มสุขและทำให้ง่วงซึมค่ะจากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าสารเซเว่นไฮดรอกซีไมทราไจนีนในใบกระท่อมสารนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ยับยั้งการตอบสนองต่อความเจ็บปวดในหนูไมซ์ได้ดีกว่ามอร์ฟีนถึง สิบสาม เท่านอกจากนี้ก็ยังมีการศึกษาพบว่ากระท่อมให้ผลข้างเคียงน้อยกว่ามอร์ฟีนหลายประการเลยเช่นไม่กดระบบทางเดินหายใจไม่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอาการขาดยาก็ไม่ทรมานเท่ากับมอร์ฟีนแถมยังบำบัดได้ง่ายกว่ายากล่อมประสาทค่ะนอกจากนี้ก็มีการนำเอากระท่อมไปบำบัดการเสพติดมอร์ฟีนในผู้ป่วยบางรายด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามก็ยังคงต้องศึกษาผลดีผลเสียในการใช้กระท่อมผลิตยาให้รอบด้านเพื่อการใช้ยาอย่างปลอดภัยและให้ผลข้างเคียงน้อยที่สุดค่ะ ห้า แก้ปวดฟัน ด้วยฤทธิ์ในการระงับปวดของใบกระท่อม ก็เลยมีการนำเอาใบกระท่อมไปปรุงเป็นยาสมุนไพรแก้ปวดฟันตามตำราแพทย์แผนโบราณ แต่ปัจจุบันนี้ก็มียาแก้ปวดอื่นๆใช้ทดแทนแล้ว หก แก้ไอ รักษาแผลในปาก และถอนพิษ กระท่อมเนี่ยสามารถนำไปปรุงเป็นยาสมุนไพรแก้ไอ ยาสมานแผลในปาก ห้ามเลือด และแก้พิษจากพืชหรือสัตว์ได้อีกด้วยนะคะ เจ็ด ลดอาการขาดยาจากสิ่งเสพติดอื่นในหลายๆประเทศนี่เขาใช้ใบกระท่อมไปลดอาการขาดยาเสพติด เช่นฟิน เฮโรอีน หรือมอร์ฟีน เมื่อใช้กระท่อมในปริมาณและในระยะเวลาที่จำกัด เนื่องจากกระท่อมให้ผลข้างเคียงที่น้อยกว่า และบำบัดการเสพติดได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะนอกจากฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของกระท่อมข้างต้นแล้วนะคะ เขาก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสรรพคุณของใบกระท่อมอีกมากมาย เช่น ใบกระท่อมลดความดันได้ไหม ไมทราไจนีน ซึ่งพบในใบกระท่อม มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือด เพราะฉะนั้นก็เลยไปช่วยลดความดันโลหิต และผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ อีกทั้งในตำรับยาแผนโบราณก็ยังใช้ใบกระท่อมรักษาโรคความดันโลหิตสูงด้วยค่ะ ใบกระท่อมรักษาเบาหวานได้ไหมตามตำรับยาไทยเนี่ยจะพบว่ามีการใช้ใบกระท่อมรักษาโรคเบาหวานมาช้านานแล้วค่ะ เขาให้นำเอาใบกระท่อมที่แกะก้านใบออกมาเคี้ยว แล้วก็คายกากออก จากนั้นให้ดื่มน้ำตาม ส่วนการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาต่อระบบทางเดินอาหารในหนูทดลอง ก็พบว่าสารสกัดเมทานอลจากใบกระท่อม ช่วยเพิ่มการดูดกลับของน้ำตาลกลูโคส ซึ่งอาจใช้สรรพคุณนี้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการทำงานของอินซูลินค่ะ แต่ว่าการจะใช้ใบกระท่อมเป็นยารักษาเบาหวานในคนเนี่ย ก็ยังคงต้องศึกษาถึงผลดีผลเสีย รวมถึงการควบคุมประสิทธิภาพตัวยา และความคุ้มค่าในกระบวนการผลิตยาด้วยนะคะ ใบกระท่อมลดความอ้วนได้ไหม อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือการเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยจะทำให้รู้สึกไม่อยากอาหาร แล้วก็ไม่รู้สึกหิว รวมถึงทำให้กระปรี้กระเปร่า กดความรู้สึกเมื่อยล้าขณะทำงาน แต่ว่าก็ยังไม่มีการใช้ใบกระท่อมลดความอ้วนแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ใบกระท่อมรักษามะเร็งได้หรือไม่ข้อนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอค่ะ จำเป็นต้องไปศึกษาวิจัยต่อไป เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงหรือโทษที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเคี้ยวใบกระท่อมไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ร่างกายก็จะดูดซึมสารสำคัญในใบกระท่อม และออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ร่าเริง สดชื่น หายปวดเมื่อย หายเหนื่อย แต่ถ้าเกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการหนาวสั่นคล้ายๆจะเป็นไข้นะคะ แล้วถ้าเกิดเสพทุกวันต่อเนื่องไปนานๆ ก็อาจจะเกิดการเสพติดและเกิดผลข้างเคียงหลายอย่างทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผิวคล้ำลงจนดูเหมือนกับผิวแห้งขาดน้ำ ปากก็จะแห้ง ริมฝีปากคล้ำ ท้องผูก อุจจาระแข็งเป็นก้อนเล็กๆ ถ่ายยากกว่าปกติ นอนไม่หลับกระวนกระวาย คลื่นไส้ อาเจียนจากการเมากระท่อม ไม่มีแรง อ่อนเพลีย เมื่อมีภาวะเสพติดแล้วหยุดใบกระท่อม ปวดเมื่อยตามตัว ปวดกระดูก แล้วบางรายที่เสพมากเกินไปเนี่ย อาจจะพบอาการแขนกระตุกเองได้ ซึมเศร้า เสื่องซึม ไม่อยากจะพูดจากับใคร หรืออาจจะมีอารมณ์ก้าวร้าวไปเลย พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ร่างกายก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ ไอมากขึ้น มีน้ำตา น้ำมูกไหล เบื่ออาหาร บางรายอาจจะมีอาการโรคจิต หวาดระแวง เห็นภาพหลอนคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายค่ะ ยังไงก็ตามอาการเมาใบกระท่อมจะขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคี้ยวใบกระท่อมสามใบไม่เมา แต่บางคนเคี้ยวแล้วอาจจะมีอาการเมาใบกระท่อมก็เป็นได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ